ใจว่าคิดถึงเธอ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เพียงแค่เราหลับตาและตั้งใจฟัง เสียงที่มันล่องลอยจะยิ่งชัดเจนกว่าทุกครั้ง เสียงของลม ใบไม้ร่วงหรือฝนพรำ และก็ไม่เว้นกระทั่งเสียงหัวใจ ฉันได้ยินความรักผ่านพ้นเข้ามา พร้อมกับเธอคนนี้ในช่วงเวลาที่สับสน ทั้งหัวใจ ที่มันรอคอยใครสักคน และเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเราได้พบกัน ได้ยินเสียงอะไรให้ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินไม่เหมือนกัน โอ้ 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 ทุกทุกสิ่งตอนนี้ดูเหมือนเงียบงัน เสียงอื่นๆใดๆก็เหมือนลมผ่านไปเท่านั้น แค่เรื่องเดียวอยากฟังสักคำว่ารักกัน ก็เปลี่ยนแปลพันโลกนี้ได้มากมาย ได้ยินเสียงอะไรให้ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมากเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินเหมือนเหมือนกัน ว้าว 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 ได้ ยินเสียงอะไรที่ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้บอกกันทีว่าเธอได้ยินไม่เหมือนกัน โว้ โว้ บอกกันทีว่าฉันไม่ได้ หูแว่วไป
โอ้โห
ไอ้จ้าขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับมิวสิกนะฮะสู่ดีเจเฮ
เ
แล้ววันนี้มีน้องๆแฟนคลับนะครับผมมานั่งอยู่อันนี้ด้ว่ย
นี
ต้องบอกว่ามีมีพี่ๆบอกแม่แม่แฟนคลับมาด้วยฮะ
มานี่ยังเด็กๆอ้อๆกันอยู่เลย
เออ ฮะ
โอเค
แม่
ว้าว
ไอ้
ยกนิ้วยกนิ้ว
ไอ้ตัวชี้นิ้วนั่นแหละ
พูดไม่ได้เคี้ยวหมากอยู่
ไม่ขนาดนั้นเอาว่าเดี๋ยวตอนนี้เราฟังเพลงเพราะๆไปก่อนช่วงหน้าเรากลับมาคุยเต็มๆกับมิวสิกรอแป๊บหนึ่งกับดีเจ
ครับ เฮ้ยเธอ
ไอ
เฮไทม์โชว์
วันนี้เป็นโอกาสดีได้ต้อนรับมิวสิกรัชพลนะครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
เออ
เป็นยังไงบ้างถามก่อนช่วงนี้ซิงเกิลนี้ออกมา
ครับ
หูแว่วแล้วเป็นไงกระแสแฟนๆแล้วเขาพูดถึงยังไงบ้าง
ก็ค่อนข้างโอเคครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าแบบอย่าง
ครับ
เอ เอฟ เนี่ยเขาจะมีแฟนคลับอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
ซึ่งแฟนคลับเนี่ยเขาก็จะติดตามผลงานเราแหละ
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่แฟนคลับจริงๆเนี่ยบางคนจะคิดว่าเฮ้ยเราหายไปนานเลย
อ่
ใช่เพราะ
แต่
า
รู้สึกว่ามิวสิกเนี่ยหายหน้าหายตา
จริง
ใช่ใช่อาจจะหาย
เหมือนกันนะในในบทบาทของนักร้องนะ
เออไปทำอะไรมาบ้างฮะ
ๆครับ จริงๆเราก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เล่นละครเวทีเยอะครับ
ช่วงที่หายไป ครับ
เล่นละครเวทีเยอะ แล้วก็มี ไปเล่นถ่ายละคร Sixth Sense เนี่ยแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยถ่ายละครละครเพิ่ง
ครับผม
on เมื่อวันอาทิตย์เมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้า
อ๋อ ครับผม
ครับ
แต่ทีเนี้ย จริงๆแล้วมันมีภาคหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งถ่ายมาจริงๆถ่ายมาต้องนานแล้วครับเป็นปีแล้วครับ
คือ ไป ซ้อมทั้งอะไรมันใช้เวลาเยอะ
ใช่มันใช้เวลาพี่โบ
โอ้ใช้เวลาเยอะเลยครับใช้เวลาเยอะ
ไม่ไม่ใช่ว่าโหคนเราไม่ใช่แบ่งภาคได้
เออ
แฟนๆเข้าใจใช่ไหมฮะ
ฮะฮะฮะ
เออ
มองตาใสๆแบบว่าไม่ได้ฟัง อ่ะที่หายไปก็ไปแสดงมานั่นแหละ
เออนะฮะ ครับเอาพูด
ใช่ครับ
ครับเพลงนี้
ครับ
เพลงหูแว่วมันก็จะเป็นเอ่อเหมือนเป็นเพลงที่ฟังสบายๆครับ easy
ครับ
ครับ
listening นะเป็นเพลงที่อยากให้ฟังสบายๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันประกอบละครด้วยของที่มิวที่มิวได้
อืม ครับ
มูเนี่ย
ครับ
ของนางเอก เขาดันแบบ
อ๋อ
มี
มี
มีความสามารถ
หูทิพย์
สัมผัสมีหูทิพย์พอดีเลย
พิเศษเออ
อ๋อ
ใช่แบบมันแบบมันช่างเหมาะเจาะอะไรอย่างงี้
ได้ยิน
เออ
มากเลยก็เลยแบบว่าโอ้โหแบบก็เลยเดินไปเฮ้ยเออพี่ต้นครับเป็นเจ้าของกองกองผมกองละครผมก็บอกเฮ้ยผมขอเพลงไปแบบไปเป็นประกอบละครด้วยได้ไหม
ครับ เพราะว่าแค่ชื่อเพลงีมันก็เหมาะกับ
น่
character ของนางเอกดีแล้วอะ
ใช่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 
ใช่ใช่ชื่อเพลง
ใช่ไหม
ไม่แต่แต่จริงแล้วไอในเพลงหูแว่วเนี่ย
ตรง
ครับ
ครับไม่ได้มีเกี่ยวกับผีสางเทวดาอะไรทั้งสิ้นครับไม่มีครับ
อ๋อคือผมว่าคือไม่ได้ยินเสียงปีศาจใน
ไม่มีไม่มีไม่มีครับผีสางเทวดาไม่มี
เออไม่ใช่ไม่ใช่
จริงใช่
ซึ่งไม่ บ้านชาย
แต่งงานมาฮะไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่ดินี่เรา
ดี
เราชายกับชายเออเพื่อนกันเออ
ดี
ไม่ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยอืมเขาเรียกว่าอย่างว่านเนี่ยเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องที่ที่สนิทใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็เหมือนกับเราเราทำงานเพลงด้วยอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันคุยกันง่ายดีนะแล้วก็ลองเลยลองมาคุยกันก่อน
อ่า ครับผม ครับผม เอาคนใกล้ตัวดีกว่าที่มันคุยกันง่ายๆนะ
ใช่ครับ
เนอะอย่างนี้
ของ อันนี้มันเป็นมันเป็นการบอกรักแบบ
อืม
แบบเป็นผู้ชายขี้เล่นขี้เล่นน่ะแต่ไม่ได้เล่นขี้นะฮะ
อืม โอ้
เราเล่น
บอกมันไม่แน่แต่ว่าทางนี้เนี่ย คือร่อนแร่แปรธาตุมาตลอด
เราเล่น
จริงครับ รักแบบ
ที่ผมเนี่ย
เป็นเป็นประสบการณ์ตัวเองแต่เราเราก็นึกถึงตอนหูสมัยแบบม
เออ
หก เลยอะ
ทุกคนมันต้องผ่านมา
มหก ปีหนึ่งเลยนะตอนที่แบบว่าชอบแบบ
แบบ be love อย่างนี้หน่อย
ชอบชอบแบบดาวมหาลัยคนนู้น
อ่
อ่
หรือว่าชอบเอ้ย
าชอบรุ่นพี่คน
า
ชอบไอ้มนุษยศาสตร์ตรงนู้นว่ะ
นี้
อ่าอ่า
อะไรเงี้ย ไม่กล้าบอกรักทำไงดีวะเอาเพลงผมว่ามาเลยดีกว่า
คือจัดไป
เออรู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องนะ
แล้วมันก็แบบมัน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 ไม่
ดูจริงจังอ่ะ
เพลงบอกรักนะ มันดูแบบว่า
เออเออ
มันจะแต่งงานแล้วอ่ะ
ขอขอสัญญาว่าจะ
เออเออ
เออจริงๆ
รักเพียงคุณเลยครับโอ้แบบ
เออเออ
คือบอกรักอะใช่แต่คือแบบอันนี้มันจะแบบบอกรักยิ้มยิ้มอะ
ครับ
อ่า
อ๋อ
เออส่งไปก็แบบไม่ไม่ไม่ซีเรียส
นะฮะก็แนวแนวอบอุ่นอบ
ไม่เครียดไม่เครียด
มาก
อุ่น
มาก
ไม่เครียดมากอะไรอย่างงี้
นะฮะ
ซึ่งเพลงนี้เนี่ยสามารถเอาเพลงเขาไปใช้ในการบอกรักหญิงได้เลย
ใช่ครับ
ใช
นะ
ใช่เลยสบายมากครับ
มัน่น่าจะเป็นเพลงที่แทนความรู้สึกได้ดี
ครับ ผมผม ลองมาแล้วติดกลับมาหลายคน
คือได้เลย
ผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิง
อ่า
ซันเดย์บอกโอเคดิว
โอเค
ขอไปใช้
นะ
ขอไปใช้ด้วยและ เอ็ม วี และ เอ็ม วี ยังไงอยากรู้เหมือน
เอ็
เออเอ็ม
กัน
มวีเอ็ม
วี
ใน เอ็ม วี เนี่ยเนื้อหาเป็นการขอแต่งงานเลยครับ
เออ โอ้
ใช่
เอ็ม วี จะดูจะดูจริงจังขึ้นมาหน่อย
ก็ไม่จริงจังครับเป็นจริงๆแล้ว
อ่ะ ถ้าคุยยังไงไม่จริงจังไม่จริงจังคือแต่งงานจริงแต่แต่งงานแบบไม่จริงจัง
แต่งงาน
ไม่
ขนาดนั้น
น่ารักน่ารักอย่าง
คือ M เอ็มวีเนี่ย
อ๋อ
นี้
เออ
เอ็ม วี เนี่ยคือพอเราพูดถึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูใน เอ็มวี
เออเออเออ
เนี่ยคือพอเราพูดถึงเนี่ยมันจะเหมือนกับว่า
นี่ไงเห็นไหมล่ะ
เร็วนางเอกละ
เอ็มวีน่ารักด้วยนางเอกก็น่ารัก
โอ้ยนางเอกน่ารักครับน่ารัก
นี่ที่วิ่งอยู่ก็ดีพี่โบ
ดิอ่ะโอ้ ดูเมื่อกี้ดู
ที่วิ่งอยู่ก็ดี
คล้ายๆซันเดย์เหมือนกันนะ
อะไรครับแมวหรือเปล่าเมื่อกี้
เออ คนนั่นแหละ อ่า
เราก็ลืมของไว้ในรถลืมมือถือไว้ในรถ
เออเออเออ
อ๋อ
เอ้ยเราก็เราก็แกล้งว่าเอ้ย เอามาให้หน่อยดิเราอยู่ตรงนี้แหละ
อืมเออ
พอนางเอกขับรถกลับมาปุ๊บครับลงมา
ครับ
เด็กงอง อ่ะบอกว่าให้ไป
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
ซ้ายซ้ายสวนลุมนะขวาสวนเบนเราก็ไปสลับเป็นซ้ายสวนเบนขวาสวนลุมอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไปแกล้งเขาทุกอย่าง
คือไปแกล้งกันทุกอย่างจนจนจนสุดท้ายแล้วมาเจอเราพอมาเจอเราปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าคนเราก็มีพวกเนี้ยถือป้ายแบบ
มันต้องมีอุปสรรคหน่อย
คนนี้ถือป้าย
นี่ไง
นี่แล้วก็แหวนแหวนพอกำลังจะสวมแหวนปุ๊บลื่นครับทำแหวนหายในพงหญ้า
ครับ เดี๋ยวมันถึงจุดไคลแม็กซ์มาไม่ต้องนั้นแล้ว
จริงๆเดี๋ยวดู
นี่ไงนี่ไง
จริงไหมเนี่ย
จริง ลื่นจริงแล้วสุดท้ายทำไงหรอครับ
แล้ว ทำไงอ่ะ
สุดท้ายไงฮะ
ดึงดึงไอ้กระไอ้กระป๋องที่เขาใช้ทำขาเทียมอ่ะ
เออ
อ๋อห่วงห่วงเอ
เนี่ยเอามาสวมเป็นแหวนปั้น
ก็คือไอ้หูที่กระป๋อง
อ ใช
อ่าใช่ครับ
เนี่ย มาส่วมนิ้วโท
ใช่
ได้นะเพราะดูแล้วมันน่ารักเหมือนกันนะ
เนาะ
น่ารักจริง
ต้องเลย
ต้องรื่น
ไม่ใช่
แต่หาแหวนแหวนแพงแล้ว
เออ
เออน่ารักดีน่ารักดีเ
นะฮะ
ครับผม
ราไม่หาติดตามกันนางเอกพระเอกเป็นใครอะ
พระเอกก็นี่ไง
ฮะ
คุณมิวสิกพระเอก
ไม่ไม่เมื่อกี้
และนางเอกใช่ไหม
นางเอกนางเอกอ่ะใครอ่ะ
น้องเอกเป็นชื่อใบเฟิร์นครับใบเฟิร์นเขาเป็นนักแสดงช่องสามเหมือนกัน
หลอน น่ารัก
ใช่ครับ
ตาประกายพี่โบ
น่ารัก อืมน่า
เอา
ยัง
รักอ่ะ
เอาไลน์ไหมฮะเอาไลน์ไหม
ไงอ่ะ
ไม่ เฮ้ย ไม่เพราะซันเดย์บอกชอบ
ไม่ได้
ชอบตัววิ่งซันเดย์บอกชอบตัววิ่งเมื่อกี้ด้วยอ่ะ
เออตัววิ่งตัววิ่ง
เอาไปนว่ารอไป search ใน
นะฮะ
เต็มๆนะครับผม
อย่างนี้ใครอยากจะดาวน์โหลดอะไรไงมีช่องทางไหนบ้างครับครับ
ก็ดาวน์โหลดเพลงของมิวได้เลยครับชื่อเพลงหูแว่วที่
ครับ
ฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับหรือว่าใครที่อยากจะได้เป็นริงโทนเสียงรอสายอะไรเงี้ยครับก็ต้องใช้เครือข่าย
ครับผม
True Move H
ครับ
หรือว่า
ครับ
ผม
True Move นะครับก็
ฮะ
กด สอง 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 สี่ ตัวโทรออกแล้วบอกชื่อเพลงหูแว่วนะครับเพลงก็จะโหลดเข้ามาในเครื่องทันทีเลย
โห
เออง่ายๆอย่างนี
ง่ายนิดเดียว
เออ
ครั้บผม
จำง่ายมากๆเอาเป็นว่ารอไปติดตามนี่เป็นซิงเกิลแรกนะฮะหลังจากการกลับมาซิงเกิลต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวมีมาฝากกันอีกแน่นอน
ครับผม
อ่
นะ
ครับมี
า
นะครับ
แน่นอน
ถามมิวสิกนิดนึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องละครแล้วเราจะตามไปดูได้ที่ช่องไหนยังไง
ก็ตอนนี้นะครับก็มิวก็ละครเพิ่ง
ครับ
on ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะครับก็
ครับ ครับ
ครับ
เรื่อง The Sixth Sense ภาคสองนะครับ
อ่า
ครับ
สื่อรักสัมผัสหัวใจนะครับ on air ศุกร์เสาร์อาทิตย์หลังข่าวช่องสามครับผม
อ่านะใครเป็นแฟนคลับก็ติดตามกันแล้วกัน
ครับผม
ครับ
ครับผมอ่ายังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับมิวสิกรัชบลครับผม
เนาะฮะ ขอบคุณคร
สวัสดีคัรับ
บ อ่ะ
สนุกสนาน
เนาะกรีดกราดอ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไว้หนึ่งเพลงนี้ฮะพูดถึง เอ็ม วี แล้วก็ต้องอยากดูแล้วพี่โบ
ไปดูอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า
ครับ
ครับผมหูแว่วจากมิวสิกนี่แหละครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ฮัลโหล ฮะ ฮัลโหล หืมแค่นี้ก็ลืม โอเค โอเค งั้นเดี๋ยววนรถกลับไปให้นะ
เพียงแค่เราหลับตาและตั้งใจฟัง เสียงที่มันล่องลอยจะยิ่งชัดเจนกว่าทุกครั้ง เสียงของลม มา พร้อมกับเธอคนนี้ในช่วงเวลาที่สับสน คิดถึงเธอ ยิ่งกระชิดกันมากเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน โอ้ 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 ทุกทุกสิ่งตอนนี้ดูเหมือนเงียบงัน เสียงอื่นๆใดๆก็เหมือนลมผ่านไปเท่านั้น แค่เรื่องเดียวอยากฟังสักคำว่ารักกัน คงเปลี่ยนแปลพันโลกนี้ได้มากมาย ได้ยินเสียงอะไรให้ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอโอ้ ยิ่งกระชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน ได้ยินเสียงอะไรที่ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ฉันมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน ได้ยินเสียงอะไรที่ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ฉันมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน บอกกันทีว่าฉันไม่ได้ หูแว่วไป ได้ยินเสียงอะไรที่ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ฉันมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน บอกกันทีว่าฉันไม่ได้ หูแว่วไป
ดีเจเฮฮา